สวัสดีครับ พบกับช่างเอ๋ทำได้นะครับ คลิปนี้สำหรับใครที่สะสมของเก่านะครับ มาดูคลิปนี้เนี่ย ใครรู้นะครับช่วยตอบ หน่อยนะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ นี่ เนี่ยเป็นลักษณะโลหะนะครับ ก้อนประมาณเนี่ยใส่ฝ่ามือช่างเอ๋ก็ประมาณนี้นะครับ จะเป็น โลหะ ชนิดไหนก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าไม่มีความรู้นะครับ ใครตอบได้ก็ตอบเลยนะครับ ลักษณะอย่างนี้ครับ สมัยคุณปู่ไปสวนนะครับ ไปป่าโคกนะครับ อยู่ที่ภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนะครับอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นบ้านเมืองเก่านะครับ สมัยคุณปู่เมื่อ 60 ปีที่แล้วนะครับ แกไปขุด สังเกตดูจะมีรอยจอบขุดนะครับ ไปขุดเจอนะครับเป็นวัตถุ น่าจะเป็นของ ในมนุษย์ในโลกของเรานะครับ <laughs> น่าจะไม่ใช่ต่างดาวนะครับ น่าจะไม่ใช่นอกโลกนะครับ อาจจะเป็น เงินหรือเป็นอะไรสักอย่างนะครับ อาจจะเป็นอลูมิเนียมก็ไม่ใช่ครับ เป็นเหล็กไม่น่าจะใช่ครับ เพราะว่ามันไม่เป็นสนิมครับอลูมิเนียมมันไม่น่าจะหนักขนาดนี้ครับ ลักษณะ สังเกตดูก็จะเป็นจุดตรงนี้ครับเหมือนลักษณะเป็นวงแหวน เหมือนจะเป็นทองเหลืองหรือทองจริงก็ไม่รู้นะครับเนี่ยตรงนี้ ไม่รู้จะกล้องเห็นชัดหรือเปล่าเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ย ใครรู้บ้างก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ด้านหลังนี่รอยที่ใช้เอาไขควงขูดดูนะครับเนี่ย คือคุณปู่เนี่ยแกทดลองดูมันเป็นอะไร นะก็เลย ยกให้ คุณพ่อนะครับคุณพ่อของช่างเอนี่ เป็นมรดกตกทอดมาแล้วก็มาถึงช่างเอนะครับ เก็บไว้ ตั้งแต่ขุดเจอก็60 ปีพอดี <laughs> รุ่น ปู่รุ่นพ่อยกให้ลูกนะครับ ก็ไม่มีใครรู้ว่ามันเป็นอะไรนะครับ เพราะไม่เคยไปถามใครสักทีนะครับ น้ำหนักก็โอ้หนักหนักหนักพอสมควรนะครับ ถ้าเทียบกับเหล็กนี่ก็ อาจจะสูสีกับเหล็กนะครับ แต่มันบางๆแต่ว่ามันน้ำหนักมันหนักเยอะนะครับ อาจจะหนักกว่าเหล็กนะครับ อาจจะเป็นเงินหรือเปล่าไม่รู้นะ มันอยู่ในบริเวณ ใต้ดินในป่าเลยนะครับ ในป่าแบบ ป่าไม้จิก ไม้หังนะครับไม้จิกไม้หังไม้เต็งไม้ลังนะครับ เป็นป่าทึบนะครับ แกไปทำไร่ทำสวน ในป่าแกก็เลยไปขุดเจอพอดี ก็เลย สมัยก่อนก็ขุดเจอก็ไม่สนใจนะครับ ก็เลยเอาเก็บไว้นานก็เอาส่งต่อให้ลูก เนี่ยด้านข้างก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีร่องรอย จะมีคราบดำๆติดอยู่ อายุมันไม่รู้กี่ปีนะครับ ใครตอบได้ตอบหน่อยนะครับ ช่วยไขความกระจ่างหน่อยว่ามันเป็นยังไงครับสำหรับของโบราณนะครับ น่าจะอายุหลักร้อยปีขึ้นนะครับ 100 ปีขึ้น ครับผม คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่างเอด้วยนะครับ เดี๋ยวอะไรแปลกๆก็ ยกเว้น นอกเหนือจากงานซ่อมงานไฟฟ้างานโซลาร์เซลล์เนี่ยก็ พวกนี้ก็นำเสนอนะครับ แปลกๆก็นำเสนอกัน ให้ได้ดูนะครับ